ครับค่อนคำครับ <laughs> ผมเอานกไปใส่หาโมงแรง เอาไปขึ้น หาโมงแรงพี่น้องแต่เบิ่งได้ว่านกผมมันจะขันดีวะ นกพะเก้าครับท่าน ห้าโมงเย็นจะเอาไปขึ้นต้นแคหน้าบ้านซะหน่อยจะเป็นอย่างไรเนาะเอาไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องติดตามกันมานะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ของผมเขียวค้อนเดิมมานี่มาทักทายพี่น้อง เย็นวันที่ยี่สิบสามนะครับ เกือบจะหกโมงลงหกโมงแรงละเย็นวันที่ยี่สิบสามเดือน กรกฎาคมครับ ผมนั่งทำงานอยู่บ้าน เฮ็ดกรงนกยามมื้อแลงนะ ผมจะได้ยินนกตัวนี้เหียกครับนี่เหียกม้วนม้วน อยู่บนหลังคา คันเหียกม้วนครับ ผมเลยเอานกผมมาฝึกเจ้านกปะเก้า ขึ้นใส่ ขันไปข้าวหนึ่งผมว่าเอ๊ะนกผมมันคือบอกขันอีกว่าท่านที่เงียบไปผมมาเบิ่งกันพี่น้องติดละ อันนี้ออกสามรอบติดสามรอบเลย เที่ยวแรกนี่เป็นลูกคอพันไล่ครับเที่ยวสองนี่ได้นกมาเลี้ยงนกเขาพรรษา นี่ออกเที่ยวที่สามครับเป็น เขาไฟนี่ครับติดอยู่พี่น้องเขาไฟครับ เขาไฟเดี๋ยวผมจะลงมาเบิ่งได้ โอ้ยหมานเลยครับติดตุกนกวะ เขาไฟก็ติดเขาใหญ่ก็ติดบนโอ้ดีดีดีเอา เห็นบ่นี่ <laughs> มาติดเห็นหยังบ่ได้อยากให้ติดนะ ไป อืม เขาเต็มเนียงเลย บ้า ไปแล้ว <laughs> เจ้านี่เป็นนกที่ปากเบาครับขันดีผมก็เลยมาฝึก เล็บเพิ่นหลุดว่ามันเหนียวด้วนนี่เล็บบ่มีแค่นั้นเองครับนกปลาเก้านี่ ฝีปากดี ออกสามรอบได้สามแต้ม <laughs> หมาอยู่ นกไม้ครับ นกได้เอ่อวันที่สามสิบ เมษายนปีที่แล้วนี่แหละ เลยใส่อันนี้ ฝึก ปุ่นเดี๋ยวมาทุกทุกตัวทุกทุกตัวอยู่ครับ <laughs> ติดนกเขาไฟผมปล่อยไปแล้ว ครับ ลงมาทวน เฮ้บลงมาแล้ว ลงมาใส่นอกบัด เหียกมวนคักนกตัวนี้ คันเหียกมวนคักพี่น้องเอ้ย ต้องเซ็ตผมละจักมือ หูมองแล้วครับนี่มองนอน อยู่ไกลๆเฮือนผมนี่แหละ โอ้เหียกมวนคักเลย เอานกปลาเก่าใส่คันเหียกเที่ยเดียวครับบ่คันเหียกอีกเลย แต่สั่งก็ได้รุ่นนี่นี่พอผมใส่นี่ครับใกล้ๆนี่ เห็นโคนเสาอีกครับนี่ เฮึบเฮึบนู่นตีตะไลแล้ว ปึ๊บ มาแล้วเฮึบเจ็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 บ เฮึบนู่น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  เฮึบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮึบโอ้ยลานจัง นพเก้าเรียกแล้ว เฮิบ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 เชิบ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  เชิบเชิบเชิบ ตัวเก่าเรียกแล้ว